สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ อาจารย์นุอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผลิตภัณฑ์ ARB ได้ มาถึงอุบลเซอร์วิสนะครับ แล้วที่ผมแจ้งไว้ว่ามันยังมีล็อตตกค้างอยู่นะครับ วันนี้ก็ผลิตภัณฑ์นั้นมาถึงแล้วนะครับ อาจารย์นุก็รีบนะครับนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ ARB ที่เหลือมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเต็นท์ หลังคานะครับผม ตัวนี้เต็นท์หลังคาของ ARB นะครับ ที่เราจะนำมาติดตั้งในตัว VX '80 นะครับ แล้วก็จะมี หลายๆตัวอย่างที่อยู่ในกล่องนะครับ ผมยังไม่ได้แกะแกะดู เท่าที่อ่านนะครับ มันคือชุด Air Locker หรือเปล่านะครับผม เพราะว่า part number นะครับ ตัวนี้เป็น Air Compressor นะครับ น่าจะเป็นตัวปั๊มลม แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ข้างในนะครับ ยังไม่แกะดูนะครับ แล้วก็ตัวนั้นเป็น Air Locker ลูกหน้าลูกหลัง ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ที่จะทำให้เรานะครับไปถึง ฝันนะครับ ก็คือบันไดนะครับ เราจะปีนบันไดขึ้นกางเต็นท์เซตนี้มาด้วยกันนะครับ ถ้าถ้าผมดูนะครับ มันจะเป็นบันไดที่เราขึ้นไปนอนบนเต็นท์หลังคารถนะครับ <coughs> หลายอย่างวันนี้ลงมาอยู่ทั้งหมดนะครับ ของ ARB ที่ลงมาหกกล่องนะครับ ก็ ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้แกะแกะนะครับ ก็ต้อง เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ของเก่ายังไม่เก็บนะครับ ของใหม่มาอีกแล้วนะครับ อ่า ตัวที่ยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเต็นท์นะครับ ที่กันศาสตร์ครับ กันศาสตร์เต็นท์นะครับ ที่ ม้วนเก็บแล้วก็ ดึงออกมากางนะครับ ข้างรถข้างรถนะครับ แล้วก็จะมีชุดไฟที่ติดตั้งมาด้วยนะครับ ไฟไฟที่อยู่ในเต็นท์นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ติดตั้งเสร็จอย่างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นุพาไปพาไปทดสอบอุปกรณ์ที่ติดตั้งครับ แต่วันนี้นะครับมีคิวเข้าติดตั้งแล้วนะครับ ติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ การติดตั้งอาจารย์นุจะเลือกติดตั้งผลิตภัณฑ์ตัวไหนก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาก่อนติดก่อนนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ หลายวัน โอเคครับสำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ผมฝากกดไลค์กดตะกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสนะครับ ผมสวัสดีครับ